สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่ในช่วงรองลุยสวนนะคะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ แล้วก็มากับอาจารย์
สหภาพกาญจนหิรัญพลครับ
สหภาพ ค่ะ เราก็ได้มาติดตามผลการใช้คู่หูมหัศจรรย์ของเรานะคะ ว่ามีส่วนช่วยในการเปิดตาดอก หรือมีส่วนช่วยต้นทุเรียนในการที่เมื่อเปิดตาดอกแล้วมีการแตกยอดอ่อนเนี่ย ของเราช่วยได้อย่างไรนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปพบกับเจ้าของสวน
ครับ
ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามากว่า 3 ปีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก็ ตัวจริงเสียงจริงนะคะ อันนี้เป็นเจ้าของสวนค่ะ แต่ว่าชื่ออะไรเดี๋ยวให้พี่เขาแนะนำตัวนิดนึงค่ะ แล้วก็ที่นี่ที่ไหนนะคะ
ครับผมชื่อณัฐวัฒน์ลุงเจริญเสรีชัยครับชื่อเล่นชื่ออ้วนครับ ที่นี่ตำบลพวาอำเภอแก่งหางแมวจังหวัดจันทบุรีครับ
ค่ะ แล้วก็ที่นี่ปลูกทุเรียนอะไรอะคะ
ปลูกทุเรียนหมอนทองครับ
หมอนทองใช่ไหมคะ แล้วก็ที่นี่ กี่ไร่อะคะเนี่ย
13 ไร่ครับ
13ไร่ กี่ต้นคะทุเรียนกี่
อยู่เกือบ300 ต้นครับอายุ6
เกือบ 3
ปีอยู่ประมาณ80ต้น
อ๋อ
แล้วก็อายุ4 ปีอีกประมาณ100ต้น
แล้วตอนนั้นที่เอามาทดลองใช้2ชุด
ครับ
ใช่ไหมคะ แล้วทำไมพี่อ้วนถึงกล้าเปิดใจใช้อะคะ ไม่กลัวเหรอคะ
ก็ ผมถามกักดูกักก็เป็นญาติกันไงเขาก็เลยบอกว่า
อ๋อ ค่ะ
น่าดีเขาว่าดีพี่อ้วนดีงุ่นงี้ผมก็เลยทดลองใช้2 ชุดก่อน
การเปลี่ยนแปลงเป็นไงบ้างคะ
ก็ใช้หลังจากใช้10
เห็นอะไรบ้าง
กว่าวันก็โอเคนะส
ค่ะ อืมี
ใบเริ่มเปลี่ยน
อืม
แล้วก็ใบก็เริ่มสวยงามขึ้นผมก็เลยก็ชอบครับติดใจ
อ๋อ อันนี้คือจากแค่2ชุดเอง
ฮะ ครับ2ชุดแรกครับ
นะคะแล้วหลังจากนั้นก็คือสั่งต่อ
สร้างเป็นโปรเลยครับเป็นชุด
ค่ะ ตอนนั้นต้นทุเรียนในอายุประมาณสักเท่าไหร่คะ
ที่ผมใช้อยู่ประมาณ4 ปีครับ
ประมาณ4ปีใช่ไหมคะก็คือพอใช้แล้วปุ๊บเนี่ย
ฮะ4 ปี
พอเห็นผลแล้วก็ใช้ต่อเนื่องเลย
ครับ
ผลผลิตตอนที่ก่อนใช้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่เพราะทุเรียนเริ่มมีลูกนะแล้วก็ได้ไม่เยอะเท่าไหร่
อ๋อประมาณคือไว้ปีแรก อันนั้นไว้ปีแรกใช่ไหมคะ
ปี 2 ครับปี2ที่เริ่มใช้
แต่ว่าตอนที่ทุเรียนปีแรกอ่ะ พี่อ้วนเก็บไว้ได้สักกี่ลูกคะตอนนั้นต่อต้น
ปีแรกผมไว้อยู่ประมาณ8 ลูกถึง10 ลูกฮะของ
8 ลูกถึง10 ลูกค่ะ
ฮะ และปี2ก็ประมาณ30และปี3ประมาณ80ครับปี 3 ฮะใช้แล้วใช้คู่หูแล้ว
ปี3ก็คือปีที่ผ่านมา อ๋อ ใช้คู่หูแล้วก็ไว้ได้80เลยก็คือมันจะเพิ่มขึ้นจากด้วยอายุของเขาด้วยใช่ไหมคะพี่อ้วนอ๋อ
ครับ80 ครับอายุของอายุต้นทุเรียนด้วย
แล้วตอนนี้แบบให้เปรียบเทียบเดี๋ยวระหว่างก่อนใช้กับหลังใช้ว่า ไม่ว่าจะเป็นลูก หรือว่าเป็นขนาดหรือจะเป็นน้ำหนักหรืออะไรเป็นยังไงบ้างคะพี่
ก็หลังจากใช้คู่หูแล้วน้ำหนักจะดีขึ้นและรูปทรงจะสวยจะสวยจะสวย
ค่ะ
มันจะได้เบอร์กองเยอะ
อ๋อ ค่ะแล้วอย่างเรื่องของโรคเอยอะไรเอยนะคะพวกแมลงพวกโรคต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
ก็ ลดน้อยลงครับลดน้อยลงหลังจากใช้แล้วช่วงโรคแมลงโรคศัตรูพืชอะไรลดน้อยลงครับ
แต่ว่าก็ยังใช้ยาฆ่าแมลงอะไรอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เป็นบางตัวครับ
อ๋อเป็นบางตัว
ครับ
แต่นี้เรามาพูดถึง สิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะคะ ว่าเวิลด์แพลนท์ช่วยในเรื่องของการลดต้นทุนได้ยังไงบ้างอันนี้แหม่มให้พี่อ้วนว่าเรื่องของการลดต้นทุนจากที่พี่อ้วนเคยใช้ กี่ตัวกี่อย่างเยอะแยะมากมายแล้วก็พอหลังมาใช้คู่หูแล้วเนี่ยมันลดลงแค่ไหนคะ
อ๋อครับ ครับก่อนใช้เวิลด์แพลนท์ผมจะใช้ยาอยู่ประมาณ8ตัวของยาด้วยแล้วก็ไออาหารเสริมทางใบด้วยอยู่ประมาณ8ตัว
8ตัวค่ะ
แล้ว8ตัวก็คิดเป็นเงินก็อยู่ประมาณถังละ1,000 ลิตรก็อยู่ประมาณ 3,000 บาทและหลังจากมารู้จักคู่หูเวิลด์แพลนท์
ค่ะ
ผมก็จะลดมาเหลือคู่หูเวิลด์แพลนท์1ตัว
ค่ะ
แล้วก็ยาฆ่าแมลงอีกตัวหรือ2ตัวบวกไปก็อยู่ประมาณที่
อ๋อ
1,000 ลิตรต่อพันต้นๆของ
อ๋อ
เงินครับ
ก็คือลดลงไปสักครึ่งหนึ่งเนาะโอเค
ครึ่งหนึ่งครับประมาณครึ่งหนึ่ง
แล้วก็มีปุ๋ยทางดินก็ยังใช้เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ก็ใช้อย่างเดิมแต่ก็น้อยลงครับ
ลดลงไปครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ครับได้ครับฮะได้
ได้ ก็คือใช้น้อยลงแต่ว่าก็ยังเป็นปุ๋ยทั่วๆไป
ครับ ครับ
ยังไม่ได้ใช้อย่างหญิงเกษตรใช่ไหมคะ
ยังครับยังตอนนี้ยังไม่ได้ใช้
ยังก็กำลังจะลอง
ครับครับครับเดี๋ยวต่อไปคงลอง
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็คือลดต้นทุนไปได้ครึ่งหนึ่งแต่สิ่งที่เห็นแล้วแตกต่างคือน้ำหนักแล้วก็ทรงของลูกคือสวยขึ้นแต่นี้ต้นใบ
ครับ ฮะรูปทรงสวย
ก็
สวยสมบูรณ์มาก
เท่าที่เราเดินดูอะค่ะพี่อ้วน
ครับ
ใบก็ดูสวยมากเลยค่ะแล้วก็เป็นมันเลยนะคะ
ครับ ครับ
แต่เมื่อกี้มันมีสิ่งหนึ่งที่เขาบอกว่า เอ๊ะมันเป็นอะไรที่แบบที่อัศจรรย์มากขึ้นเนาะ
ครับผม
คุณกั๊กเนาะก็คือว่า มันมีต้นที่แตกใบอ่อนด้วยพร้อมกับออกดอก
ฮะ
ครับ
ค่ะจากที่เราดูเนี่ยดอกดกมากๆตอนนี้คือดอกดกมากเลยค่ะที่นี่นะคะเห็นว่าจะสอยไหมคะเนี่ย
ก็ต้องมีแตงออกครับ <laughs> เพราะเยอะเกิน
<laughs> เอาเยอะเกินใช่ไหมคะ
ฮะเยอะเกิน
แล้วก็เราจะเห็นเลยนะคะว่าเนี่ยอย่างเช่นต้นนี้อ่ะเราดูนะคะว่าเขาจะมีการแตกใบอ่อนด้วยแล้วก็ดอกเนี่ยสะพรั่งเต็มเลยค่ะมีทั้งหางแย้ก็มีเนาะต้นค่ะแล้วก็มีทั้งกำลังบาน
ครับ ครับ
ซึ่งหอมมากนะคะดอกทุเรียนกลิ่นอ้อยเลยค่ะแต่ว่าเนี่ยแตกใบอ่อนเนี่ยเห็นเขาบอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยชาวสวนจะกลัวกันมากเลยใช่ไหมคะว่าดอกจะร่วงหางแย้จะร่วงหรืออะไรเงี้ย
ครับครับครับ
แต่นี่เป็นไงบ้างคะ
ยังไม่ร่วงครับ ก็คิดว่าไม่กลัว
ยังไม่ร่วง ไม่กลัว
คิดว่าใช้
คิดว่าไม่ร่วงเพราะถ้าร่วงร่วงไปแล้วใช่ไหมคะ
คิดว่าเอาอยู่ ครับ คิดว่าเอาอยู่
เนี่ยค่ะจะมีแตกใบอ่อนเยอะแยะเลยค่ะอันนี้การแตกใบอ่อนเนี่ยเป็นภาวะปกติของทุเรียนไหมคะพี่อ้วนที่เป็นช่วงที่เขาต้องแตกใบอ่อนแล้วหรืออะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้ไม่ใช่นะครับเพราะช่วงนี้มันอยู่ที่ว่าเราใช้เวิลด์แพลนท์ใช้เวิลด์แพลนท์ทางดิน
ค่ะ อ่า
มากับน้ำแล้วก็จะทำให้ทุเรียนแตกใบอ่อน
อ่า อันนี้เป็นเทคนิคเนาะอันนี้เดี๋ยวจะเป็นเทคนิคของพี่อ้วนนะคะ
ครับครับ ครับ
ที่อาจจะไม่เหมือนใครก็ได้พี่อ้วนทำยังไงบ้างคะในการใช้เวิลด์แพลนท์
ผมจะเดินรดน้ำทุเรียนแล้วก็ผมก็เอาเวิลด์แพลนท์ปล่อยเวิลด์แพลนท์มากับน้ำรดทุเรียนด้วย
ค่ะ อ๋อก็คืออันนี้คือหมายถึงว่าเป็นน้ำดันเหรอคะเป็นน้ำเหวี่ยงเนาะแล้วก็ปล่อยมาด้วยตามท่อนี้เลย
ให้ ครับน้ำดันครับ ครับ ครับปล่อยมาด้วยครับ
ค่ะอันนี้คือทางดิน
เป็น ให้ทางดินครับ
แล้วค่ะ
และจะแตกใบอ่อนได้ดีเราสามารถเรียกใบอ่อนได้
แล้วสำหรับต้น ค่ะแล้วสำหรับต้นล่ะคะพี่อ้วนฉีดพ่นทางต้นด้วย
ฉีดต้นฉีดกิ่งครับผมจะฉีดนอกทรงพุ่มแล้วก็ฉีดในทรงพุ่ม
อ๋อก็คือ
พร้อมๆกันทุกครั้งเลย
อัตราส่วนล่ะคะอย่างเช่นที่ปล่อยมากับดินเนี่ย
ก็ 1,000 ลิตรต่อพันน้ำ1,000 ลิตรต่อเวิลด์แพลนท์หนึ่งชุดครับ
ต่อเวิลด์แพลนท์หนึ่งชุดเหมือนกันแต่นี่ฉีดบนต้นนะคะเหมือนกันไหม
ก็เหมือนกันครับ
เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
นะคะแล้วเมื่อกี้เราก็แอบถามพี่อ้วนค่ะว่าในการเปิดตาดอกละ ว่ามั่นใจแค่ไหนที่ในการเปิดตาดอกและใช้คู่หูด้วย
ครับมั่นใจมากเพราะผมเปิดไป3 ครั้งเห็นตาดอกเลย
อ๋อ
นะ
อันนี้พี่อ้วนทำสารด้วยไหมคะ
ก็ช่วงก่อนนู้นทำครับ
ประมาณปกติเขาทำสารช่วงเดือนไหนคะพี่อ้วน
ก็ดูภาวะการใบด้วยว่าใบจะแก่ช่วงไหนครับ
อ๋อใบแก่แล้วคือถ้าใบสมบูรณ์เราดูแล้วว่ามันสมบูรณ์แล้วนะมันพร้อมแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็โฉบสารอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
โฉบสารหน่อยครับโฉบสาร
แต่เห็นพี่อ้วนบอกโฉบไปนิดเดียว
โฉบไปบางๆครับ
แล้วก็ใช้คู่หู
ครับใส่หูเปิดตาดอก
พ่นท้องเปิดตาดอกคือพ่นท้องกิ่งใช้อัตราส่วนเท่าไหร่คะพี่อ้วน
เปิดตาดอกครับท้องกิ่งลำต้น ก็คู่หู2 ซองไคโตซาน 2 ขวดแล้วก็หู2
ไคโตซาน
ซองหัวแผ่น2 ซองต่อน้ำ1,000
ต่อน้ำแล้วก็
ลิตร แล้วก็พ่นตามต้นตามกิ่ง
ตามต้นแล้วก็พ่นใต้ท้องกิ่งด้วยนะคะ
ครับทุก10 วัน
อ๋อ
นะพ่นอยู่3 ครั้งก็เห็นผลครับ
พ่น3 ครั้งประมาณ
ครับ เดือนหนึ่ง10 วันครับ 10 วัน
ห่างกันกี่วันคะ 10 วันครั้ง10 วันครั้งแล้วก็ 10 วันอีก1
ครับ
ครั้งใช่ไหมคะก็คือทั้งหมดก็คือ1
ครับ
เดือนเนาะ 3 ครั้งก็ดอกก็จะออกมาเป็นแบบนี้
ครับ ครับ
นะคะตอนนี้ก็คือเริ่มบานเนาะใกล้บานแล้วนะคะอันนี้ก็คือในการใช้เปิดตาดอกอันนี้แล้วพี่อ้วนใช้สารที่สำหรับเปิดตาดอกเลยพี่อ้วนใช้ไหมคะ
ครับเริ่มออกบาน ไม่ได้ใช้เลยครับผมจะใช้เวิลด์แพลนท์คู่หูอย่างเดียว
อ๋ออันนี้คือพี่อ้วนไม่ได้ใช้เลยแต่พี่อ้วนใช้ของเรามาประมาณต่อเนื่องเนาะต้องบอกว่าพี่อ้วนใช้ต่อเนื่องมาประมาณ
ไม่ได้ใช้เลย ครับครับครับ ใช้มาตอนหนึ่ง2 ปีฝ่าถึง 3 ปี
2 ปี 3 ปีแล้วนะคะก็ถึงเวลาก็เปิดตาดอกใช้คู่หูเปิดตาดอกได้เลยค่ะอันนี้ก็คือแตกยอดอ่อนนะคะซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ชาวสวนบอกว่ามันก็เริ่มมันก็น่าเป็นห่วงเนาะน่าเสี่ยง
ครับครับ ครับครับ ครับ
แล้วก็จะมีอีกช่วงนึงเหมือนกันใช่ไหมคะที่จะแตกใบอ่อนช่วงลูกเนาะ
ครับช่วงลูก ช่วงลูกต้น
อันนี้ก็จะเป็นอะไรที่วิตกกังวล
ครับเดี๋ยว
เดี๋ยวเราค่อยตามมาดูกันค่ะถ้าหากที่สวนนี้มีการแตกใบอ่อนช่วงของลูกอีกว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ
ครับ ครับ
และอันนี้ก็คือตอนนี้ต้องบอกว่าพี่อ้วนบอกว่ามั่นใจมากเลย
ครับ
ให้พี่อ้วนฝากบอกกับทางบ้านดีกว่าเกษตรกรที่อาจจะกำลังลังเลหรือกำลังตัดสินใจอยู่ว่า จะใช้ดีไม่ดีมีคนมาแนะนำแล้วอ่ะยังไม่ค่อยกล้าใช้เลยจะฉีกซองจะตัดซองก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังหวั่นๆอยู่ว่ามันจะดีไหม
อ๋อครับ
พี่อ้วนเลยค่ะ
ครับผมในฐานะที่ผมใช้ ตอนนี้กำลังใช้อยู่ผมขอบอกเลยครับว่าใช้เถอะครับเพราะว่าไม่ผิดหวัง ครั้งแรกผมก็กากกลัวๆแล้วผมมาลองประสบด้วยตัวเองแล้วผมเห็นผลผมติดใจครับผมใช้มาตลอดครับ ก็ขอให้ลองทดลองใช้กันครับ
ถ้าใครอยากมาดูสวน
เชิญเลยครับที่ตำบลผวาแกงหางแมวครับหมู่ 5ครับ
มาดูได้เนาะ แล้วเมื่อกี้พี่อ้วนเล่าให้แหม่มฟังว่าสวนข้างๆอ๋อ
ครับ สวนข้างๆแอบมาดู
คุณกั๊กเล่า <laughs> คุณกั๊กเล่าให้ฟังว่าไง
ครับ
มาหาหลายครั้งละ
ก็ สวนนู้นสวนโตครับแปลงใหญ่อันนี้ผมเข้าไปหาเขาก็
ต้องเป็น 2,000 ต้นเลยใช่ไหมสวนนั้น
ไม่เชื่อยังไม่เชื่อในสินค้าของเรา ทีนี้คนแถวนี้เขาก็ไม่มีดอกกันแต่ว่าสวนเนี้ยฮะมีดอกก้อนไข่เลย
ค่ะ มี
ในตำบลพะวานเนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นหางแย้ไหมแล้วก็มีนะฮะ
ค่ะค่ะ
พอดีสวนข้างๆสวนใหญ่มากเลย
อ่าฮะ
ครับ
อ่ะสวนนี้ออกดอกเยอะขนาดนี้เลยก็ขี่รถเข้ามาดูในสวนกัน
ก็แอบมาดูแอบมาดู
อ๋อมาแอบดูใช่
แล้วก็
แอบดูครับ
มาแอบดู
ไหมพี่อ้วนบอกมาแอบดูด้วยนะคะ
ก็ถามว่าใช้อะไรนะประมาณนี้แล้ว
ครับ
พี่อ้วนก็
เขามาถามผมว่าใช้อะไรถึงทุเรียนเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยผมก็บอกไปว่าเวอร์แพนครับทูหูนี่แหละครับ
อ๋อ อ่า ค่ะ
แล้วเขาทีแรกเขาไม่เชื่อนะ แล้วพอผมเขามาเห็นของจริงปั๊บก็โอเคเลยครับงั้นพี่อ้วนโทรนัดให้ผมเอามาส่งผมชุดหนึ่ง
อ่าเอาไปลองละเอาไปลองละแล้วตอนนี้ก็คือเนี่ยค่ะอย่างที่บอกว่า
หนึ่งโปรครับเอาไปลองแล้วครับ
ถ้าไม่กล้าลองก็เนี่ยค่ะเข้ามาดูที่สวนพี่อ้วนได้เนาะ
มาดูได้ครับ ถ้าใครที่ไม่กล้าลองมาดูได้เลยฮะเดี๋ยวผม
พี่อ้วนจะได้ให้ความมั่นใจใช่ไหมคะคุณกั๊กนี่ก็
ครับผม
จะไปแนะนำคือดูแลเกษตรกรเนาะเป็นที่ปรึกษาของผลิตภัณฑ์ทั้งเวิลด์แพลนท์แล้วก็หญิงเกษตรนะคะ
ครับ
ก็เนี่ยค่ะเราจะเห็นว่าอันนี้คือตัวจริงเสียงจริงนะคะที่เป็นเจ้าของสวนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรามาต่อเนื่องพี่อ้วนบอกว่าต้องใช้ต่อเนื่องเนาะ
ครับใช้ต่อเนื่องดีที่สุดครับ
ก็คือต้องใช้ต่อเนื่องตลอดเหมือนกันก็จะได้เห็นผลแบบนี้นะคะแล้วก็วันนี้เราทั้ง4ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะพบกันที่สวนไหนให้ทุกท่านตามไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เวอร์แพน
เวอร์แพน
หญิง
หญิงเกษตร
หญิงเกษตรใช้แล้วดีใช้แล้วรวย
ใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยปลดหนี้
ช่วยปลดหนี้เย้